มีหน้าที่ในการไต่สวนทวนถามซึ่งอัดปัญหาปริศนาธรรม อันจะน้อมนำมาซึ่ง ปัญญาบารมีแก่พุทธศาสนิกชนตามสมควรแก่เวลา ตัสมาสาธโวเพราะฉะนั้น ขอท่านสาธุชนทุกท่วนหน้า จงตั้งโสตประสาททั้งสองคอยรองรับพระสัทธรรมเทศนา อันจานิสังสะคุณบุญราศีสุดที่จะนับจะประมาณหาไม่ได้ วันนี้อาตมาภาพ ได้รับตำแหน่งในหน้าที่พระสกวาทยาจารย์ วันนี้มาถึงกุฏิท่านพระปรวาทยาจารย์ คือท่านอาจารย์พระมหาศุภชัยสุภกิจโจ เป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย แล้ววันนี้ จะได้มาไต่สวนทวนถามซึ่งปัญหาปริศนาธรรม จะได้หรือไม่ประการไรครับผมท่านอาจารย์พระปรวาทยาจารย์
อัตถโคปรวาทาจาริโย ตังทิสวาโสมนัสสัมปโต อโหสีติณ บัดนี้อาตมาภาพผู้รับตำแหน่งแสดงในหน้าที่ พระปรวา